สวัสดีครับ ผมนายเชษฐ์สิทธิ์จากบริษัท โค้ดโมบาย นะครับ ก็ภาพรกๆเหมือนเดิมนะครับ เอาละเดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์ก่อนนะครับ ก็ คลิปนี้ผมจะพูดเรื่องอะไรดีอ่ะ ผมผมค่อนข้างจะขี้เหนียวนิดนึงนะ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะย้ำนะครับ คลิปนี้ผมจะตอบคำถาม มีคนถามผมมาใน YouTube นะครับ ก็เพื่อนๆมีคำถามแล้วก็ลองถามใน YouTube แต่ว่าผมอาจจะเลือกที่จะตอบคำถามที่ผมรู้ว่ามันมันตอบไม่ยากมาก แล้วก็มันมีประโยชน์กับภาพโดยรวม มีคนถามผมมาว่า เอ้ย พี่เนี่ยมีเทคนิคนะครับในการที่จะเรียกว่าฝึกยังไงให้เรียนรู้ไวๆ นะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนจะเห็นผมเนี่ย ศึกษาหลายเรื่อง แล้วก็แชร์ความรู้หลายเรื่องนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมไม่ได้ เก่งไปทุกเรื่องนะครับ ก็ผมแค่รู้แล้วก็แชร์นะครับ ก็ แน่นอนครับ ถ้าเอาแบบลึกๆเลยเนี่ยผมอาจจะไม่รู้ลึกมากถึงขนาดที่แบบเจาะลึกเลยนะครับ แต่ก็ระดับหนึ่ง คราวนี้ ทำยังไงเราถึงเรียนรู้ได้ไวนะครับ อย่างแรกก่อนผมผมมองว่าตัวเองไม่ใช่คนที่เรียนรู้ได้ไว นะครับ แต่ผมชอบในสิ่งที่ผมทำมากกว่า ฉะนั้นเนี่ยคนที่ถามผมว่า เอ๊ะ ผมเรียนรู้ได้ไว ฝึกยังไง ผมอยากให้คนที่ถามผมเนี่ยลองไปมองเพื่อนๆนะข้างๆที่เขาเรียนเก่งๆนะครับ แล้ว ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเคยเจอคนที่เรียนรู้ได้ไวข้างๆ แล้วก็ลองสังเกตว่าเขาเรียนรู้ได้ไวได้ยังไง ซึ่งส่วนมากคนที่เก่งเนี่ยแล้วก็เรียนรู้ได้ไวจะมีบุคลิกคล้ายๆกันที่ผมรู้สึกมานะครับ ก็คือเขา stable นะครับ เขาจดจ่อเขาโฟกัสกับเรื่องที่เขาทำ โอเคป่ะนะครับ ก็คือพูดน้อยต่อยหนัก โอเคไหมครับของผมเนี่ยไม่ใช่สไตล์นั้นเลยนะครับ ผมมีรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งซึ่งเขาเป็นคนพูดไม่เยอะ และทุกครั้งที่เขาพูดมาเนี่ยเขาก็จะพูดแต่สิ่งที่เขาเรียกว่ามีสาระ นะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ก็ เขาเรียกไงเดีย เวลาให้เขาทำอะไรเนี่ยนะครับเขาจะเหมือนมี pattern ในการทำทำ step by step นะครับ ซึ่งประเภทของคนเนี่ยที่จะเรียนรู้ไวเนี่ยมันจะมีสองประเภทคือ เขาเรียกว่า เขาเรียกไงไม่ถูก บีบคั้นโดยสถานการณ์ คือไม่ต้องมีอะไรมาบีบคั้นเนี่ย เพียงแค่บอกให้เขาทำเขาก็จะทำการศึกษา แต่เขาจะทำแบบเป็นลักษณะเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step step ของเขาไปนะครับ กับ กรณีอย่างผมเนี่ยผมจะไม่ใช่คนอย่างนั้น คือผมจะไม่ค่อยมีขั้นมีตอนเท่าไหร่ นะครับ ผมก็จะเป็นลักษณะคือใช้สถานการณ์บีบบังคับ ก็คือเมียหนึ่งลูกสามแม่อีกหนึ่งนะครับ กับบริษัทและทีมงาน ซึ่งถ้าเกิดผมจะต้องอยู่รอดในธุรกิจประเภทนี้ คือผมต้องไว ผมโดนสถานการณ์บีบบังคับ ผมเลยต้องไว แล้วก็ ด้วยการที่เขาเรียกว่าผมจะต้องเขาเรียกว่าแก้ปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ให้ทันต่อสถานการณ์และคู่แข่ง ก็จะฝึกทำให้ผมเนี่ยเขาเรียกว่าคิดอย่างเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเอ๊ะถามว่าทำยังไงให้เรียนรู้ได้ไวนะครับ ส่วนหนึ่งคุณอาจจะต้องพยายามพาตัวเองให้อยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับ แล้วก็อีกส่วนนึงก็คือดูนะคนรอบกายคุณนี่แหละ ง่ายๆเลยว่าเวลาที่คนเก่งเนี่ยเวลาที่เขา <coughs> แก้ปัญหาได้ไวส่วนมากเขาจะโฟกัสกับปัญหาเรื่องนั้น เขาไม่แบบทำทำอยู่แล้วก็ไปทำอย่างงู้นทำอย่างนี้หนีไปดูหนังเขาจะทำยังไงเป็นวันๆเป็นหลายๆชั่วโมงนะครับ หรือเป็นเดือนๆเลยนะครับ เอาล่ะ คราวนี้ <coughs> อันนี้ผมตอบคำถามนะครับ คราวนี้ ในคลิปนี้เนี่ยผมพอดีจะทำให้คุณเห็นภาพว่าเทคนิคในการเรียนรู้ ผมก็จะทำอะไรบางอย่างนะครับคุณจะเห็นว่าผมแชร์หน้าจอ iPhone ขึ้นมาทำไม อันนี้คือโปรแกรม POSPOS ผมนะครับ เป็นโปรแกรมขายหน้าร้าน เป็นเวอร์ชันบน iOS ที่คุณเห็นนี่คือรันอยู่บนเครื่องจริงนะครับ แต่ว่าผมใช้วิธีการ Remote Stream ขึ้นมาโชว์มาหน้าจอผม นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนหนึ่งของเจ้าตัวแอปนี้เราใช้โค้ด Angular ในการรันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น native code พูดง่ายๆคือเป็นการยำกันอยู่ นี่คือหน้าตาโปรเจกต์ของมัน ผมใช้ <coughs> ภาษา Swift ในการเขียน ในโปรเจกต์ POSPOS ผมมีทั้งภาษา Swift แล้วก็มีทั้งพวกเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ มีทั้งเจ้าตัวที่เป็น Objective C ด้วย คือยำกันมั่วซั่วเลยครับ มีทั้ง Objective C Objective C น่าจะอยู่ใน ตรงโค้ดบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ยังคงมีการยำกันระหว่างภาษาที่เป็นภาษา Swift ด้วย คราวนี้คำถามก็คือว่า เอ๊ะ <coughs> ถ้าเกิดผมต้องการจะทำให้โค้ดผมเนี่ยสามารถเชื่อมต่อกับกล้องนะครับ ของมือถือได้นะครับ ผมจะทำให้แอปผมเนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับกล้องเพื่อสแกน คิว อาร์ Code ผมจะต้องมีความรู้อะไรบ้าง ผมก็ต้องเขียนภาษา Swift เป็น Objective C เป็น แล้วก็ต้องไปเชื่อมต่อกับ Angular ได้ ซึ่งในเคสนี้นี่คือโปรเจกต์ POSPOS Angular ผม ผมจะต้องเขียน JavaScript เพื่อทำการไป bridge นะครับ หรือพูดง่ายๆไปบอกให้หน้า component ของ Angular ผมทำงาน คุณเห็นว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย โอ้โห มันมีการเขาเรียกว่าโยงความสัมพันธ์ของหลาย ๆ ส่วน นะครับ เอาล่ะ แปลว่าคุณต้องเป็นหลายภาษา ดังนั้นเนี่ย เวลาที่คุณจะฝึกให้ตัวเองเรียนรู้ไว จริงๆ อย่าไปสนใจเรื่องเรียนรู้ไวไม่ไว สนใจเรื่องของเขาเรียกว่า business problem คือคุณต้องเข้าใจว่าปัญหาธุรกิจคืออะไร เวลาที่คุณเข้าใจปัญหาธุรกิจ นะครับว่ามันคืออะไรคุณมันจะง่ายต่อการที่คุณจะเขาเรียกว่าโฟกัสว่า ห <coughs> รือพุ่งเป้าไว้ว่าคุณจะต้องศึกษาอะไรนะครับคุณจะใช้ keyword อะไรในการ search ใน Google อย่างในกรณีเนี้ยโอเค ผมอาจจะต้องเข้าใจก่อนว่าเอ๊ะผมจะเขียนโค้ดยังไง เพื่อทำการยิงคำสั่งเนี่ยไปยังเจ้าตัวเว็บไซต์ผมได้นะครับ เบื้องต้นก่อนผมก็จะต้องไปที่เจ้าตัวหน้า shop ของผม แล้วผมก็จะต้องทำการเข้าใจว่าโอเค ในเคสนี้ผมใช้ตัว ดับเบิลยู เค WebView นะครับผมจะต้องใช้โค้ดในส่วนที่เรียกว่าการ evaluate JavaScript เพื่อ inject เจ้าตัวโค้ดตัวนี้พร้อมกับส่งคำสั่งอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือคำสั่งที่ได้จากการสแกน ผมต้องใช้ library ที่มาจาก CocoaPods แล้วก็ทำการยิงคำสั่งนะครับ รหัสไอ้ตรงเนี้ยเข้าไป ซึ่งโค้ดตรงนี้นะครับที่คุณเห็นนี้ก็จะทำการยิงเข้าไปในโค้ดของเจ้าตัวนะครับ JavaScript นะครับ ซึ่งผมก็จะมีตัว shop dot js แล้วก็ทำการสร้างโค้ดนี้ขึ้นมานะครับ จะเห็นว่าชื่อเหมือนกันพร้อมกับยิงรหัส และนั้นผมต้องทำการส่งคำสั่งนี้ไปยัง Angular อีกนะครับพูดง่ายหลายช็อต โดยการยิงไปที่หน้า Shop Component ที่หน้า Shop Component ก็ควรจะต้องมีฟังก์ชันที่ใช้ในการดัก Event ที่ชื่อว่า set search keyword นะครับนี่เห็นนะ แล้วก็เพื่อจะเอาข้อมูลนะไปทำการใส่บนช่อง field นะครับ โอ้โห เห็นปะมันจะมีหลายขั้นตอนแล้วก็มีพวก keyword เช่น Angular Component Reference นะครับนี่ผมต้องทำการดัก Event ว่าต้องทำการไม่ดัก Event หรอกคือเป็นเชิงของการเซตว่าในเคสนี้เนี่ยนะครับจะต้องอทำให้เจ้าตัว Component Angular ผมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะทำการอ้างจาก JavaScript ภายนอกได้ก็คืออ้างจาก JavaScript ตรงบริเวณนี้ได้ในการสร้าง Object ตัว key นี้ขึ้นมา แล้วก็เซตให้มันรู้จักเจ้าตัวฟังก์ชันเหล่านี้นะครับคุณเห็นว่ามันเยอะมากเลย ผมไม่มีทางรู้หรอกว่ามันต้องเขียนอย่างนี้ ผมต้อง search Google แน่นอน โอเคป่ะผมต้อง search Google แต่ผมเพียงแค่รู้ว่ามันต้องทำประมาณอย่างนี้แหละนะครับ ผมผมผมเคยเจอปัญหานี้มาก่อน ผมเคยเจออ่าการผมเจอเคยเจอกับเทคนิคแบบนี้มาก่อนที่ต้องทำดังนั้นผมก็เพียงแค่ไปหาว่าใน iOS ทำยังไง <coughs> นะครับ ถ้าเกิดผมต้องหนีจากการทำใน iOS ไปทำบน Android ไปทำบน React หรือ Vue ผมก็จะรู้ว่ามันต้องมีเครื่องมือในการทำอย่างนี้แหละ แล้วก็ไป search เอาล่ะ นี่คือเทคนิค เอาล่ะ ผมจะทำให้คุณดูนะครับว่าทำงานยังไง ผมก็จะทำการ run project iOS ผมเนี่ยแหละ ลงบนเครื่องจริงเลยนะครับอืมฮึ ผม <coughs> จะลงบนเครื่องจริง ในขณะเดียวกันผมก็ต้องทำการ run project Angular ผมนะครับ ผมจะ run เป็นแบบ ng serve นะครับ แล้วก็ให้เป็น host ศูนย์จุดศูนย์จุดศูนย์ เพื่อให้มันสามารถมองจากพอร์ตภายนอกได้ <coughs> คุณจะปัจจัยมันเยอะมากเลยอ่ะ มัน มันมีปัจจัยอะไรเข้ามาเต็มไปหมดเลย ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะทำให้มันได้ คุณต้องเคยทำพวกนี้มาก่อน แล้วก็ใช้เวลา ผมอายุเยอะแล้ว ผม สี่สิบ แล้วนะครับสำหรับคนที่ถามผมมา ผมเชื่อว่าบางทีอาจจะไม่ยังไม่ถึง สามสิบ ด้วยซ้ำ ฉะนั้นเนี่ยยังมีเวลาเยอะให้เราหัดฝึกนะครับ แต่ว่าเทคนิคที่ผมอยากจะแชร์ก็คือให้เราฝึกจากการเจอปัญหาเยอะๆ เจอ business problem เยอะๆ ไม่ได้ฝึกจากภาษา programming นะครับ เพราะภาษา programming เนี่ยยังไงคุณก็สามารถเรียนรู้จากใน Google ได้ แต่ปัญหาทางด้านธุรกิจนะที่คุณจะต้องใช้พวกภาษา programming ไปแก้ใช้ framework ไปแก้เนี่ยคุณต้องเจอของจริง ต้องพยายามพาตัวเองไปยังจุดที่ได้เจอปัญหานั้นจริงๆ ซึ่งแน่นอนครับมันก็มีเขาเรียกสิ่งที่คุณต้องจ่าย เช่นเวลาในการพักผ่อนนะครับความเขาเรียกว่าสนุกคุณจะหายไปนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณชอบคุณอาจจะสนุกก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันยังไงมันก็ต้องมีความเครียดเข้ามาเอาล่ะเบื้องต้นผม <coughs> มาที่ไอตัวโปรแกรมรีโมทผมก่อนนะครับ เมื่อกี้ผมแชร์หน้าจอ ขออนุญาตแชร์หน้าจอ ผมใช้โปรแกรมแชร์หน้าจอตัวหนึ่งก็ซื้อมานะ ก็ค่อนข้างจะดีนะ ก็ค่อนข้างจะ happy เลยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้จะเห็นว่าผมมีปุ่มสแกนแล้วนะครับ โดยหลักการก็คือตัวนี้ผมจะสามารถกดปุ่มสแกนนะครับ ที่มันเกิดขึ้นที่ตรงบริเวณนะครับน่าจะตรงนี้ได้นะครับ <coughs> ขออนุญาตก่อนก็คือเนี่ยเวลามันสแกนนะครับ มันก็จะเรียกเจ้าตัวโค้ดที่ชื่อว่า Swift to search with barcode ซึ่งโค้ดตรงนี้ก็จะทำการไปเรียกนะครับ โค้ดที่จะไปอยู่ในหน้า shop เจ เอส ตรงนี้แหละนะครับ ไปเรียกในหน้าชื่อเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ พร้อมกับส่งเจ้าตัวโค้ดที่ได้จากการอ่าน คิว อาร์ code เอาละประเด็นคือตอนนี้ผมเรียกผ่านแบบที่เป็น local ไม่ได้ยิงไป server ฉะนั้นเนี่ยคุณเห็นว่ามันทำงานค่อนข้างที่จะช้ามากๆเลยนะครับ ช้าสุดๆเลย ในเคสนี้อาจจะขออนุญาต refresh ดูก่อนนะครับ ว่ามัน refresh ได้ไหมนะครับ อันนี้เปิดกล้องแล้วนะครับ เปิด <laughs> กล้อง แล้วก็ผมจะลองสแกนดูนะครับ ปึ้ง อ่า สแกนแล้ว ในเคสนี้ก็ส่งข้อมูลเข้าไปนะครับ ไปที่เจ้าตัว Angular ผมนี่แหละนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าตรงนี้เนี่ยผมเข้าใจว่ามันมันมองไม่เห็นพอร์ตนะครับ ผมก็ต้องเช็คอีกว่าเครื่องผมตอนนี้เนี่ย ไอ พี มันยิ่งไปที่ตรงไหน ผมเข้าใจว่ามันน่าจะ work ก็แหละ แต่ว่าผมอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ มันวิ่งไปที่เจ้าตัวนี้ ผมต้องเปลี่ยนมาที่ ไอ พี วงเดียวกัน มันจะได้เห็น ไอ พี ตัวเดียวกัน เอาละคราวนี้ผมน่าจะสามารถทำการ refresh นะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ มันน่าจะเห็นเว็บไซต์ที่เป็น Angular ผมอะไร <coughs> จะได้ทดสอบว่ามันได้จริงไหมนะครับ จริงๆคลิปอันนี้อาจจะรู้สึกว่างงๆนิดนึงครับ ผมเหมือนพูดบ่นไปบ่นมาก็ฟังนะครับ ตอนจะนอนแล้วกัน อาจจะนอนไม่หลับด้วยซ้ำนะครับ อ่ามาละ อันนี้ผมก็จะสาธิตดูว่าผมสามารถกดสแกนนะครับ ปึ้ง เห็นนะ อ่า ได้ละ คราวนี้ผมจะสแกนให้ดูปึ๊บ อ่า จะเห็นว่าเจ้าตัว คิว อาร์ code ก็จะทำการอัดฉีดเข้าไปหน้าเว็บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งสำหรับคนที่คนบางคนที่มองหาเทคนิคว่า เอ๊ะ จะเอาโค้ดที่เป็น native ยิงเข้าไปในตัว Angular เราเนี่ยทำได้ไงนะ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดคุณไม่ใช้ Angular คุณใช้ Vue.js นะครับ คุณใช้ React Concept มันก็เหมือนกันแหละนะครับ คือคุณต้องอาใช้โค้ดที่เป็นส่วนของ native ของคุณเนี่ยนะครับไปหาโปรแกรมสแกนมา พอสแกนเสร็จปุ๊บ คุณใช้ตัว ดับเบิลยู เค WebView ทำการ evaluate คือทำการสร้างเจ้าตัวเหมือนกับโค้ด JavaScript ที่ใช้ในการเรียกเข้าไปที่ฝั่งของตัวนะครับโค้ดของฝั่งปลายทางคุณ คุณก็ต้องคิดว่าเอ๊ะมันต้องมีตัวรับนะ คุณก็ไป search หามาในเคสนี้ก็จะมี shop dot js เป็น JavaScript ตัวหนึ่งนะครับ ที่ผม inject เข้าไป shop dot js เนี่ยผมจะ inject เข้าไปตอนจังหวะที่ผมเรียก Angular component เนี่ยผมจะมีโค้ด inject อยู่นะครับเนี่ยผมจะเรียกมันเพื่อ inject พอ inject เสร็จปุ๊บ <coughs> เวลาที่ตรงนี้ทำการ callback นะครับ ผมก็จะต้องไปที่ตรง shop แล้วก็ make sure ว่าผมมีการ register ตัว callback ตรงนี้อยู่นะครับ อันนี้ผมใช้ดูนะ ก็จะมีตัว regist อยู่ อันนี้ผมทำไว้ดูทวนเองด้วยนะครับ ถ้าคนไหนไม่อยากจะเขาเรียกว่าสนใจตรงนี้ก็มองผ่านมอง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 ข้ามผ่านไปก็ได้นะครับ พอ inject ปุ๊บทันทีที่มันเกิด event ผมกดตรงนี้นะครับ แล้วก็สแกนเนี่ย มันก็จะส่งผลทำให้มีการไปเรียก method ชื่อว่า set search keyword แล้วก็ยัด keyword เข้าไปในตัวช่องนี้นั่นเองนะครับ เอาละนะครับฟังดูงงนะคลิปนี้นะครับ ก็ผมขี้เกียจมานั่งทำคลิปแยกนะครับเทคนิคที่ผมทำอย่างนี้ผมก็จะทำให้มันมีประโยชน์เลยแล้วกันว่านี่คือคลิปที่ผมแชร์ความรู้นะครับ เกี่ยวเรื่องของการใช้ภาษา Swift call พวกตัวโค้ดใน Angular จริงๆ มันสามารถ call กลับด้วยนะครับ จาก Angular call กลับมาที่ตัวเขาเรียกว่าภาษา Swift นะครับ เพราะว่าผมต้องมีทำพวก print นะครับ ผมก็จะมีการส่งโค้ดกลับมาเพื่อยิงกลับมาที่หน้า print ผมด้วยนะครับ ก็มันจะมีโค้ดที่ setting หน้า print อีกย้ำกันมั่วซั่วหมดเลยนะครับ เอาล่ะ ก็เทคนิคก็คือคุณต้องเจอปัญหาเยอะ พอคุณเจอเยอะคุณก็จะต้องหัดเรียนรู้ให้ไวโดยธรรมชาติของมันเองนะครับ เอาล่ะ ในคลิปนี้คงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ